เฮ้ยคลิปเนี่ยขอบ่นอะไรหน่อย สวัสดีครับผม paradinfail เมื่อเดือนก่อนเนี่ยผมกับน้องเนี่ยเดินทางกลับบ้านไปที่ต่างจังหวัด ผมก็นั่งรถไปประมาณสักสิบสองชั่วโมงจนถึงบ้าน ผมก็ใช้ชีวิตแบบ slow life แต่แม่งแบบแม่งไม่ slow เข้าใจปะ การกลับบ้านครั้งเนี้ยแม่งแทบจะไม่ได้พักเลยเว้ยแทนที่ผมจะได้แบบพักผ่อนในการแบบได้กลับบ้านทั้งทีอะแต่แบบ แทบจะไม่ได้พักเลยแผนงานที่ผมวางไว้แม่งก็พังหมดเลยเว้ยการที่แบบผมตั้งใจว่าจะมาทำงานที่บ้านแล้วแบบทำให้มันเต็มที่ด้วย พักผ่อนไปด้วยแล้วก็ทำงานที่ชอบไปด้วย ไม่มีเวลาทำเลยเว้ยมันก็เลยทำให้แบบคลิปแม่งหายหายไปยาวๆเลยอะมันเป็นสองสัปดาห์ของการพักผ่อนที่แม่งโคตรเหนื่อยแม่งมีแต่ปัญหาอะไรก็ไม่รู้ มันก็เลยทำให้แบบ ผมโคตรเซ็งอะสรุปก็คือแทนที่จะได้พักผ่อนอะแม่งเหนื่อยกว่าเดิมอีกเว้ย ผมก็เลยแบบ กลับดีกว่า <laughs> กลับไปหอดีกว่า จะได้ทำงานจะได้ทำอะไรแบบเต็มที่ไม่งั้นระบบที่วางแม่งแม่งพังหมดเลยจนถึงตอนเนี้ยแม่งก็พังจริงๆแม่งทำอะไรไม่ทันแล้วแป๊บเดียวก็ปีใหม่ไปแล้วอะ พอถึงวันกลับผมก็นั่งรถไฟกลับเหมือนเดิมผมก็จองตั๋วที่นั่งแล้วก็ หาที่นั่งที่มันสบายที่สุดอะเพื่อที่จะกลับเอ้ยเป็นไรเว้ย ผมก็หาแบบจุดจุดที่แบบไม่ค่อยมีคนอะคนแบบไม่ค่อยจองอะแบบเช่นริมริมอะไรเงี้ยเพื่อที่ว่าผมแบบจะได้นอนแบบสบายๆเพราะผมต้องอยู่ในขบวนเนี่ยสิบสองชั่วโมงอะจนถึงตีสี่อะจากบ่ายสามถึงตีสี่ กว่าถึงหอคือแบบตีห้าแล้วอะบางทีถึงหกโมงด้วยซ้ำอะ <laughs> เรียกว่าแบบอยู่จนแบบฟ้าสว่างคาตาไปเลยอะอ๋อใช่ตู้ที่ผมนั่งอะเป็นตู้พัดลมเว้ย ถามว่าทำไมแบบไม่ขึ้นตู้แอร์ไม่ขึ้นรถที่มันแบบขับเร็วๆไม่เห็นต้องมารอเลยสิบสองชั่วโมงเขาจะถึงก็ตั้งตีสี่ตีห้า แต่ คือ กูไม่มีตังค์ <laughs> ก็เลยต้องจำใจรถขึ้นรถอย่างเงี้ยไปก่อนอะถึงสภาพมันจะสมซ้อเบาะพังบ้างก็อืมตามสภาพวันนั้นพอรถไฟมาผมขึ้นรถไฟตามปกติเดินเข้าไปในตู้ที่ตัวเองนั่งอยู่ผมกับน้องก็เดินเข้าไปหาที่นั่งตัวเองคือเจ็ดสิบห้ากับเจ็ดสิบหกจุดเนี้ยเป็นจุดประจำผมเลยเว้ยเพราะแบบเป็นจุดที่คนไม่ค่อยมานั่งไม่ค่อยมีใครมาจองแบบแต่ถ้ามีก็สวยหน่อยก็โทนยันตีสี่อะบางที <laughs> ปวดขาชิบหายผมก็เดินเดินเดินจนถึงจุดที่ผมนั่งอยู่อะผมก็งงเว้ยเฮ้ย ใครวะ คือมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นนักศึกษากับ เด็กคนหนึ่งที่กำลังนั่งเล่น Minecraft อยู่ ผมก็งงว่าทำไมมานั่งที่วะหรือ เราจองผิดวันวะหรือผิดตู้ ผมก็เลยลองเดินไปอีกตู้หนึ่ง แล้วก็ไปชะเง้อดูว่าแบบมันมันตู้อะไร ผมนั่งตู้สี่ไง ผมก็ชะเง้อไปเอ้าตู้ห้า แล้วตู้ที่ผมอยู่คือตู้สี่ มันก็ถูกแล้วนี่ ผมก็งงเว้ยไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยกั้นใจเดินเข้าไปถามพี่เขาว่าแบบ พี่ครับผมนั่งตรงนี้ครับผมนั่งเจ็ดสิบห้ากับเจ็ดสิบหกครับ แล้วสิ่งที่ผมได้ก็คือพี่ก็หันมามองหน้าผมแล้วก็บอกผมว่านั่งตรงไหนก็ได้ครับฮะ มันได้วะคือคือมันได้เหรอวะคือ ฮะได้เหรอ คือผมก็มองตั๋วตัวเองไว้ก็ก็แต่ที่นั่งผม มันจะนั่งตรงไหนก็ได้ได้ยังไงอะในเมื่อแบบเขาจัดระเบียบมาให้มาแล้วว่าแบบเรานั่งตรงไหนอะไม่งั้นเราจะไปเบียดสิทธิ์คนอื่นด้วยเข้าใจว่า สมมุติผมนั่งตรงเนี้ยไม่ได้อะแล้วผมไปนั่งเลขที่หนึ่งอย่างเงี้ยแล้วคนกดตั๋วได้เลขที่หนึ่งมามาเจอผมนั่งอยู่ที่เขาอะเขารู้สึกไงถูกป่ะ แล้วก็จะไปลูกโซ่ไปเรื่อยๆเว้ย มันก็จะกลายเป็นว่าทุกอย่างไม่งจะรวนไปหมดเลยเว้ยสมมุติว่าแบบเข้ามาเป็นครอบครัวสามคนอย่างเงี้ยแล้วเขาจองตรงนั้นไว้แล้วอะแล้วพอไปถึงสุดท้ายแล้วมีคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นอะแย่งที่เขาไปแล้วอะเขาก็ต้องแย่งนั่งแยกกันถูกป่ะแล้วคือเราจะมีตั๋วไว้ทำไมจะมีเลขตั๋วไว้ทำไมอะไม่โพยหวยอะ ผมผมก็ไม่รู้ทำไงเว้ยผมก็เลยเออนั่งตรงไหนก็นั่งไปก่อนแล้วกันเผื่อเขาแบบอาจจะลงแบบใกล้ๆอย่างเงี้ยถึงเวลาจะได้เสียบไปเลย ถ้าถามว่าทำไมถึงไม่เรียกเจ้าหน้าที่อะคือไม่รู้ไปไหนเว้ยผมนั่งเกือบครึ่งชั่วโมงอะเจ้าหน้าที่ไปไหนก็ไม่รู้สงสัยหลับมั้ง ผมแม่งโคตรเซ็งเลย <laughs> ผมก็ไม่รู้ทำยังไงก็เลยไปนั่งรอเจ้าหน้าที่ ผมรอนานมากเลยเว้ยแม่งไม่รู้ไปไหน คือต้องบอกกันว่าตั๋วที่ผมจองอะผมจองมาจากออนไลน์เว้ยผมก็อุตส่าห์เลือกวันจองแบบ ดีแล้วนะแบบ ที่ที่นั่งก็ดีแล้วนะแต่แบบทำไมมีใครก็ไม่รู้ว่านั่งอยู่อะ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง <laughs> ผมก็นั่งอยู่อย่างเงี้ยกั้นใจนั่งอย่างเงี้ยแล้วคงคิดว่าแบบเดี๋ยวเขาก็ไปมั้งอืม คงไม่ถึงหกโมงเย็นหรอกเดี๋ยวแป๊บเดียวก็คงลง ผมก็ภาวนาให้เขารีบลงไปไวๆเพื่อผมจะได้กลับไปนั่งที่เดิมสองคน ผมก็นั่งรออยู่งั้นน่ะจนถึงแบบถึงพระนครลิงเขาก็ลงไปน้องผมก็พอเห็นก็สะกิดผมแล้วก็บอกให้ผมอะไปจองที่ตรงนั้นไว้ก่อนผมก็รีบลุกไปหยิบของของแบบเล็กๆน้อยๆไปก่อนเพื่อที่แบบค่อยๆทยอยขนไป ตัวที่ผมกำลังเดินไปที่ตรงนั้นอะจู่ๆมันก็มีชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงนั้นอะ จู่ๆก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ไปนั่งที่ผมเฉยเลยเว้ยเฮ้ยผมงงเลยเว้ยเฮ้ยคราวนี้ผมไม่ยอมแล้วเว้ยผมก็เลยเดินไปชูป้ายตั๋วให้เขาดูว่าแบบเนี่ยผมนั่งตรงนี้นะ เขาก็รีบลุกเลยเว้ยแล้วก็ให้ผมนั่งเขาก็ขยับไปนั่งที่อื่น คืออะไรวะผมไม่เข้าใจตอนนั้นอะพอผมทวงคืนสิทธิ์ของผมได้แล้วผมก็ได้นั่งที่ตรงนั้นพอผมนั่งปุ๊บ พอผมนั่งปุ๊บจู่ๆผมก็เจ็บแป๊บที่คอขึ้นมาทันทีแล้วเว้ยผมหันไปมองแบบเอาเรื่อง แต่สิ่งที่ผมเห็นก็คือเด็กเด็กที่นั่งเล่นมาครับตอนแรกอะ แม่งถือของเล่นอะไรไม่รู้เหลืองๆอะตีผมอยู่เว้ยผมก็แบบ อะไรวะ แม่งตีแบบแสบมากๆเลยทุกคออะ นั่งเป็นนาทียังไม่หายอะผมไม่เข้าใจเว้ยว่าจู่ๆมันมาตีผมทำไมวะเอ้าแล้วเมื่อกี้มันยังไม่ได้ลงไปเหรอนึกว่ามันลงไปแล้ว อ๋อผมก็ดูอ๋อพ่อเขานั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วเอาลูกโมนั่งตรงนี้ <laughs> มันได้เหรอวะแล้วผมผิดอะไรวะทำไมมาตีผมอะ แล้วมันก็งอแงอะไรของมันก็ไม่รู้อะผมก็ ไม่รู้จะทำยังไงก็นี่ที่ผมอะ โอ้ยผมแม่งเหนื่อยใจจริงๆเลย <laughs> ผม เจ็บนะแต่ผมก็มีหลานอะอืมแต่มัน ผมก็ยิ้มไม่ได้ว่าอะไรมันแต่ในใจผมแม่งแบบ อยากจะกด hair finger ใส่หัวแม่งสักที ผมโคตรเซ็งอ่ะก็ไม่รู้ทำยังไงเว้ยผมกับน้องก็ต้องนั่งแยกกันอยู่งั้นอ่ะผมต้องมานั่งจองตรงนี้ไว้ก่อนไงเดี๋ยวไอ้พวกข้างหลังแม่งจะมาแย่งที่ผมอีก ผมก็ไม่รู้ทำไงผมก็นั่งข้างไอ้เด็กเปรตคนเนี้ยไปเรื่อยๆนั่งใส่หูฟังพอฟังไปสักพักหนึ่ง จู่ๆมันมีเสียงแบบเสียง
ธาตุอะไรเงี้ยธาตุไฟธาตุ
เสียงคลิป YouTube อะดังเว้ยแม่งแบบขนาดผมใส่หูฟังแล้วแบบเสียงรถไฟข้างๆมันดังนะผมก็เร่งหูฟังจน เกือบสุดอะ เพื่อให้แบบกลบเสียงหูฟังเออเสียงรถไฟอะ
ลูกเกดมาน่าจะ
แล้ว เสียงเด็กอะเสียงเด็กไม่เปิด
อะไรก็คือไฟ
YouTube อะแม่งโคตรดังเลยเว้ย
มันจะเป็นลูกกลมๆมี
ผมก็พยายามทนอะอืมอืม
มีสี่เหลี่ยมบ้างมีสามเหลี่ยมบ้างแล้วก็แบบแบ่งเป็นห้า
เออ ใจผมก็อยากบอกพ่อเขานะว่าแบบให้ ยกเด็กกลับไปนั่งที่ตัวเองเพราะแบบมันเหมือนแบบ เป็นไม่มีความรับผิดชอบเอาลูกตัวเองมานั่งที่คนอื่นเงี้ยมันก็มันก็เสียสิทธิ์คนอื่นด้วยอะไรเงี้ยแล้วถ้าคนขึ้นมาแล้วสมมุติว่าเป็นเจ้าของที่ที่ที่น้องพวกผมนั่งอยู่อะ แล้วเขามาไล่น้องผมอะน้องผมจะไปนั่งไหนวะถูกปะผมก็ทักไปถามน้องผมแบบเอ้ยเอาไงดีวะเด็กนั่งที่อยู่อะ น้องผมก็บอกแบบเออให้เด็กมานั่งอะไรเงี้ยก็ ก็เราก็มีหลานเหมือนกันแล้วเนาะก็ให้ให้มันหน่อยแล้วมันก็ลงแหละ ผมก็นั่งไปสักพักนั่งไปเรื่อยๆเสียงดังแม่งยังพอทนนะจู่ๆมันก็นอนเว้ยแล้วก็หันเท้ามาพาดผมเฉยเลย อย่างกับว่าแบบผมเป็นญาติมันอะพ่อก็พยายามห้ามนะแต่เด็กมันก็ไม่ฟังโยเยอะไรก็ไม่รู้ คนขายของที่นั่งอยู่ข้างๆผมอะมันก็นั่งคุยอะไรก็ไม่รู้ขำแบบไม่เกรงใจใครเลยอะเสียงโคตรดังผมแม่งโคตรรำคาญเลยมันวันอะไรวะเนี่ย อากาศตอนบ่ายสามมันก็แบบอบอ้าวอะ ข้างนอกก็มีแบบจุดไฟเผานาไม่รู้จะเผาทำไมมันแบบ โอ้ย เอ้ยผมโดดลงเลยได้ไหมเนี่ย หูฟังมันก็เอาไม่อยู่อะเสียงมันดังอะผมโคตรเฟลอะแต่ไปบอกเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่แม่งก็ไปไหนก็ไม่รู้ผมก็ต้องจำใจนั่งทนอยู่งั้นนานอะ จนมีเสียงแก๊บแก๊บแก๊บ เดินมาเรื่อยๆผมก็เฮ้ยมาแล้วเจ้าหน้าที่มาแล้วเว้ยในที่สุด <laughs> ผมก็เลยไปบอกเจ้าหน้าที่ว่าแบบเนี่ยตรงเนี้ยผมนั่งกันสองคนนะแต่ว่ามีเด็กมานั่งอยู่ ผมควรทำยังไง เจ้าหน้าที่ก็บอกแบบเออ ให้เด็กมานั่งไปเนาะแล้วก็ให้คนนั้นนั่งไปก่อนนั่งนั่งไปก่อนนะเออให้ให้เด็กมันเนาะยอมยอมให้เด็กมันเนาะเราก็โตโตกันแล้วก็ให้เด็กมันไป ผมก็อืม ก็ถ้าพูดอย่างนั้นก็ ก็ตามนั้นแล้วกันนะพอเขาตรวจตั๋วผมเสร็จเนี่ยเขาก็เดินไปที่คนที่นั่งตรงข้ามผมแล้วก็ขอตรวจตั๋ว ปรากฏว่าไอ้คนที่นั่งตรงข้ามผมอะคือตั๋วยืนเว้ย เฮ้ย แล้วพี่แกมานั่งได้ไงวะ นั่งเงียบไม่พูดไม่จาอะไรเลยเว้ยเนียนเลย ก็แปลว่าเป็นไปได้ว่าพี่คนที่นั่งอยู่ตรงที่เคยที่นั่งเคยนั่งตรงที่ผมอะน่าจะโดนชายคนนี้แย่งที่แล้วเขาไม่กล้าไล่ก็เลยมานั่งที่ผม น่าจะเป็นไปได้ ผมก็แบบไม่รู้จะทำยังไงอะก็ ถ้าผู้ชายคนเนี้ยไม่นั่งตรงเนี้ยเด็กอาจจะไปนั่งตรงนั้นก็ได้เข้าใจปะ อาจจะแบบไม่ได้มาแย่งที่ผมสองคนอ่ะ มันไร้โคตรไร้จิตสำนึกอ่ะผมเข้าใจนะว่าแบบ เป็นตั๋วตั๋วแบบต้องยืนเนี่ยมันลำบากแต่ มันก็ควรมีจิตสำนึกว่าแบบเดี๋ยวก็คงจะมีคนมานั่งตรงเนี้ยแล้วถึงสถานีปุ๊บก็ต้องย้ายที่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันมันมันก็ได้เหมือนกันนะถ้าอยากจะนั่งอ่ะแต่แบบ นี่เล่นแช่เล่นเนียนเลยอ่ะ แล้วมัน ไปแย่งสิทธิ์คนอื่นเขาคุณ พอเจ้าที่รู้เหมือนเขาไม่กล้าไล่หรือยังไงก็ไม่รู้ก็ปล่อยให้นั่งไว้งั้นอ่ะเอ้า <laughs> ได้เหรอวะ ผมก็ไม่รู้ทำยังไงแม่งแบบแม่งอภิสิทธิ์ชนปะวะเนี่ย ผมก็แบบโอ้ยเหนื่อยจริงๆเลย <laughs> เป็นขบวนที่วุ่นวายสุดๆไอ้ข้างๆผมก็เสียงดังอะไรก็ไม่รู้ ไอ้เด็กก็เอาเท้ามาพาดผมพ่อเขาก็ห้ามมาอยู่อืมเหนื่อยจริงๆเลยว่ะผมก็ทนรำคาญไปอย่างนั้นน่ะจน เด็กอะมันปวดท้องจากเข้าห้องน้ำ ผมก็เฮ้ยแม่งได้จังหวะละจังหวะเนี้ยละผมก็ทักไปหาน้องแบบเอ้ยเดี๋ยวเตรียมมานั่งที่ตัวเองเลยเลยไม่ต้องสนละ คือผมไม่เข้าใจดีนะแต่แบบไม่ไหว <laughs> วันนี้แม่งแบบวันอะไรก็ไม่รู้แล้วเด็กแบบเอาเท้ามาพาดผมทั้งวันเลยอะ มันแบบ ถึงจะเป็นเด็กแต่ก็ไม่ใช่ญาติไม่ใช่หลานกูอะก็ โชคดีนะน้องพี่ขอแล้วกันที่พี่ <laughs> แม่งฟังดูโหดร้ายแล้วดูเป็นคนใจร้ายนะเราเนี่ย แต่ก็มันไม่ไหวอะคุณเข้าใจว่าแล้วผมแบบต้องอยู่ตรงเนี้ยถึงตีสี่แล้วถ้ามีคนมาไล่น้องผมอะน้องผมจะไปนั่งไหนถูกป่ะ แล้วเด็กคนเนี้ยมันก็ไม่ได้ตัวใหญ่อะไรมากก็สามารถนั่งตักพ่อเขาได้ก็ให้ไปนั่งตักแล้วกันเนาะจะได้แบบ แฟร์ๆกันนะเออ ผมก็ไม่ได้อยากใจจืดใจดำอะไรนะแต่ก็ มันก็เป็นสิทธิ์ของผมอะเนาะ <laughs> ขอโทษครับ ขอโทษนะไอ้หนูพี่ขอเถอะ มึงแม่งโคตรเลวเลย แล้วสิ่งที่หายสุดก็คือเด็กแม่งกลับมาเว้ยแล้วเห็นว่าที่ตัวเองโดนแย่งไปแล้วอะ โอ้ยแบบ มันร้องแบบร้องลั่นเลยเว้ย <laughs> ผมแม่งแบบ <laughs> ว่าแล้วเชียว แม่งร้องแบบลั่นเลยอะผมก็แบบโอ้ยโน ก็มันที่ผมอะผมเสียตังค์สักแบบสองร้อยอะเพื่อแบบจะได้นั่งตรงเนี้ย แล้วผิดอะไรวะ สุดท้ายพ่อก็เลยต้องเอาเด็กนั่งตักแล้วก็นั่งจ้องหน้าผมอยู่งั้นอะเด็กมันก็หน้าบึ้งมองหน้าผมแบบ เอาเป็นเอาตายเลยอะแบบจ้องเขม็งเลยอะแบบโกรธผมมากๆเลยอะที่ไปแย่งที่มาเลย เฮ้ยมันไม่ใช่ความผิดผมนะเว้ยแต่แบบ <laughs> ผมก็รู้สึกผิดนะผมไปแย่งที่เด็กอะ <laughs> เลวจังว่าเรา และที่แม่งแบบแม่งแย่ที่สุดเลยก็คือ ผมอะเผลอทำมาม่าตกเว้ยแล้วเด็กอะมันเห็นมาม่าผมตกอยู่มันก็แบบจะมาหยิบมาม่าผมผมก็ก้มไปเก็บตามปกติ โดยที่ไม่รู้ว่าเด็กอะมันก้มจะมาหยิบด้วยแต่มันก้มไม่ถึงไงเพราะตัวมันเตี้ยผมก็ก้มไปหยิบมาม่าผมใส่กระเป๋าเหมือนเดิม แล้วจู่ๆเด็กมันก็แหกปากร้องขึ้นมาอีก <laughs> มันแบบกลายเป็นว่าในสายตาของคนอื่นยกเว้นพ่อเขานะอาจจะมองผมว่าแบบแย่งมาม่าเด็ก <laughs> เฮ้ยมันคือมาม่าผมเว้ย คือผมเป็นคนเอ็นดูเด็กนะแต่แบบพฤติกรรมอย่างเงี้ยมันแบบ <laughs> มันอดใจไม่ไหวอะคุณเก็ตว่าคือถ้าเป็นเด็กดีผมอาจจะให้มาม่าฟรีๆก็ได้นะผมแบบว่าผมโคตรแย่ในสายตาคนอื่นโคตรเศร้าเลยเว้ย หลังจากแม่งก็แบบเอาเท้ามาถีบผมอยู่เรื่อยๆอะแม่งนั่งตักพ่อแล้วก็แบบเอาเท้ามายันผมเรื่อยๆอะ จนแบบ ผมก็ไม่ว่าอะไรนะ ถึงในใจโคตรรำคาญนะเหอะแต่แบบเด็กอะเนาะก็เข้าใจอะ ผมก็นั่งทนอยู่เงี้ยจนถึงสามทุ่ม พ่อแม่พ่อเขาก็เอาลูกลงไป ผมก็เออแม่งในที่สุด <laughs> ในที่สุดการเดินทางที่แย่ที่สุดของผมแม่งก็จบลงสักที <laughs> แม่งแบบแย่มากเลยอะเหมือนผมแม่งเป็นคนผิดน่ะแค่แย่งมาม่าเด็กอะ <laughs> แย่งที่นั่งกับมาม่าเด็กอะผมผิดอะไรวะ คืนนั้นเนี่ยกว่าจะถึงตีสี่กว่าจะถึงหอก็หกโมงเช้าพอดีเลย <laughs> ผมโคตรเหนื่อยเลยเว้ยแม่งแบบเหนื่อยมากเลยคืนนั้นอะเป็นคืนที่ทั้งทรมานแล้วก็แบบ โอ้ที่สุดแล้วอะ ก็ถ้าใครเคยมีประสบการณ์การเดินทางที่แบบ อย่างเช่นแบบช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงปีใหม่นะใครมีการเดินทางที่แบบ เป็นยังไงแบบเคยเจออะไรแย่ๆบ้างหรือแบบเคยเจอแบบขึ้นรถไฟมาเคยเจอแบบเหตุการณ์อย่างเงี้ย <laughs> ก็สามารถเล่าให้กันฟังก็ได้นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ครับขอให้ สมหวังกับ ทุกๆสิ่ง ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็สวัสดีครับบาย